โอ้ยโอ้
โอ้ย
ย เหี้ย เป็นไร มึงรู้ไหมมึงจะโกนนะข้างมาเขาด่านะ ฮะ เออ
What? อันนา
เออ
โอ้ยพอเถอะไป ก็สวัสดีทุกคนเลยผมตอนนี้กลับอยู่ผมก็พี่บอยเช่นเคยนะโอ้ยมาบ่อยจนเบื่อแล้วไปดีกว่า <laughs> อ่ะหยอกหยอกหยอกนะครับผมวันนี้ก็จะไปเล่นมินิเกม TNT Tag อ้าวอ้าว
ตามหัว
Tag Tag นั่นเองนะสตีฟนายพาไปหน่อย ได้ครับ อะไรก็พอแล้วโอเคอ้าวอ้าวอ้าวบอยบอยบอย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น อะไรดิ
อ่ะ อ่ะปิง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 กอกตูดโอเคโอตีนี่แล้วกัน
อะไรติดครวย เราก็เราวิธีการเล่นที
เฮ้ยบอยอยู่ไหนอ่ะ พี่บอยอยู่ไหน
วิธีการเล่น TNT ไม่ต้องเงือกู
โอ้ my gosh โอ้ my god damage damage
นี่นี่เราต้อง
อ้าว ไม่บอกว่าอยู่ชั้นล่าง เฮ้ยเจอคนที่ที่แตกหน้าเราอ้าว
เอ้ยอย่า
เกอะเฮ้ยมันสื่ออะไรตอนนี้วะโอ้ย
อย่าตีกูไปไกลๆกูไอ้พวกไอ้ฝรั่งหน้าหีไปก่อน
มัน มันตีมึงเหรอเออว่ะมันตีมึงว่ะอ่ะกูตีได้คนอ่ะกูตีได้คน
มันตีกู ไป
ออกไป
กู
ออกไปบอยออกไป
ออกไป
ออกไป อ้าว ไปหลังมึงหลังมึง อ้าว
ที่มีสิ่งที่เราไม่อยากเชื่อ
โอเคตอนนี้ก็อยู่กันใน map ต่อไป map ที่สองโอเคตอนนี้เราก็เห็นคนเป็นทีมที่แตกเต็มเลยเนาะพี่บอยเนาะ
ไม่
น้องบอยน้องบอย ใช่น้องบอย
น้องพ่อ แล้วมันภาพไง
แต่ไม่พี่มาตั้งแค่คำหยาบไปเข้าไปในสิพี่มานานนั่นเมื่อกี้ไม่ได้พี่ใช้คำหยาบเลยดูสิดูดูติดตามพี่ดูคลิปดูติดตามพี่ซับโดเนทพี่ดูคลิปทำไมพี่ดูเดนทำไมพี่ไม่เคยจะกูดีกู โอเค ทีนี้แท็กสองคนเลย อ้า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 อย่าอย่าไล่เขาอย่ายุ่งกับกุ้งอย่ายุ่งกับกุ้ง
กุ้งนี่อร่อยไหม
กุ้งไปว่ากู อย่ายุ่งกับกุ้งอย่ายุ่งกับกุ้ง โอ้ my god เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
แล้วแล้วแล้วกุ้งอร่อยไหม
เสีย อ้า บอกว่าอย่ายุ่งกับกุ้ง อ้า อ้า โอเคมาเริ่มเกมแล้วทำไมกูไม่ไปโอเคไปแล้วอ้าวโอ้โอ้ damage โอ้โหเต็มเลยทีมทีแท็กกี่คนเนี่ยสี่สี่คนสี่คนเฮ้ยรู้สึกว่าด่านจะเป็นด่านใหม่เนาะใช่ไหมไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่ไม่
ด่านเก่าเหรอ
ไม่ ไม่
เมื่อกี้น้องบอยก็โดนแกล้งไปนะครับน้องบอยอีอี
ไม่รู้
เฮ้ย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 อ้าอ้าอ้า อ้า อ้าโอ้ เฮ้ยรอดว่ะ นายลงไปเขียวไอ้น้ำเงินไอ้น้ำเงินไอ้เขียวไอ้ส้มไอ้เขียวเลยแดงเลยไม่ใช่ละโอเค โอ้ my god โอ้ my gosh โอ้มันตีอยู่ล่างตรงนั้นกันนะนั่นนั่นนั่นโอ้โหไม่รู้มีชื่อใครบ้างนั่น แต่ไม่รู้ว่าบอยอยู่ไหนเออน่าเจอบอยแล้วบอยเป็นแล้วจังหวะนี้โอ้พี่บอยตีตีไม่โดนครับผมจริงแล้วนั่นโอ้โหบอยนะตีเสื้อน้ำเงินไม่โดนนะผมแล้วจริงนั้นก็ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮียตก โอ้โห โอ้โหหลังจากนั้นเกียวยาคุงก็หนีไปได้ครับผมแล้วก็เกียวยาคุงไปไหนแล้วครับ อู้ต่อหน้ากูเลยแหละว้ายโอ้ยเกียวยาคุงหน้ากูเลยแหละ อ้า อ้าเกียวยาโอ้ยโอ้ my god
อ่า